ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea เมนูวันนี้ยกให้เป็นฝีมือแม่ย่าแบบดั้งเดิมนะคะ หรือออมม่าซลค่ะ วันนี้เราจะทำสองเมนูด้วยกันนะคะ ซีเลกีกับโทโทรีบุกค่ะ สองเมนูนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ได้จากพืชล้วนๆค่ะ บ้านเราเรียกอาหารเจ กว่าจะได้มาซึ่งทำอาหารนะคะ ผ่านมาหลายขั้นตอน จากการตากแห้งแล้วนำมาแช่น้ำให้คลายตัวแล้วค่อยนำมาต้ม แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน กว่าจะได้ทานนะคะ ก็ใช้เวลา สองสามวันเหมือนกันค่ะ การต้ม แต่ถ้าท่านใดที่อยากทานเร็วก็สามารถซื้อจากตลาดนะคะ มีจำหน่ายซิลิกีหรือใบไม้แห้งนะคะ ดูแล้วมันไม่น่าทานค่ะ แต่พอนำมาทำเป็นอาหารแล้วอร่อยแถมมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยค่ะ ค่ะ มาดูประโยชน์ที่ได้จากการทานซิเลกีนะคะ ทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคหลอดเลือด ป้องกันโรคท้องอืด โรคโลหิตจาง ต้านมะเร็ง ช่วยลดริ้วรอย และก็บำรุงสายตา บำรุงผิวได้ด้วยนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วก็จะนำมาทำอาหารนะคะ ซีเลกีมันยาวเกินไปเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ สำหรับเครื่องปรุงที่จะใส่ก็มีต้นหอมกับกระเทียมนะคะ ต้นหอมแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กระเทียมก็ทุบนะคะ ทุบพอหยาบๆก็พอค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีจิ้นคันจัง เอ็กจอด น้ำมัน ทาชิตะ แล้วก็พริกไทย ใส่เมล็ดงา แล้วก็เกลือปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยทึนคิรึมค่ะ จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาเทราดใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะว่าเรายังกะไม่ค่อยถูกนะคะ เพราะว่าการทำอาหารของแก แกจะไม่มีสูตรหลักเกณฑ์ตายตัวค่ะ ก็กะด้วยสายตานะคะ ตามภาษาคนแก่ค่ะ แต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ จากนั้นก็นำมาตั้งไฟนะคะ อุ่นพอประมาณแล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น อันนี้เป็นภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็ใส่ภาชนะเก็บไว้ เอาเข้าตู้เย็น เวลาต้องการอยากจะทานก็เอามาอุ่นใส่เวฟทานได้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ทำให้ อันดับต่อไปก็จะเป็นกวนโทโทรีบุกนะคะ ก็เป็นฝีมือแม่ย่าอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะใช้มือในการ บีบแป้งให้แตกออกจากกันค่ะ สำหรับมือก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาแกจะทำอาหารแกจะไม่แต่งหน้าไม่ใช้เครื่องสำอางเลยค่ะ วิธีทำอาหารสไตล์แม่ย่านะคะ แกจะทำตามใจแก ไม่มีขั้นตอนค่ะ แต่เวลาทำออกมาแล้วก็อร่อยนะคะ แกจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากเลยค่ะ เวลาทำอะไรต้องคิดล่วงหน้าไว้เสมอ แล้วก็เตรียมล่วงหน้าโดยที่ บางครั้งเราก็ตามไม่ทันเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็นำมาตั้งไฟแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนเพื่อไม่ให้ตกตะกอนนอนก้นค่ะ เพราะจะทำให้ไหม้มีกลิ่นเหม็นได้นะคะ ในขณะที่กวนอยู่นะคะ เราก็มีน้ำเตรียมไว้รอนะคะ เผื่อว่า เวลากวนนี้มันจะ งวดแล้วก็มันจะเหนียว เราก็ต้องเติมน้ำลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็เติมเกลือเม็ดใหญ่นะคะ หวังโซกึม เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็กวนต่อไป ให้เราสังเกต ถ้าน้ำพอดีมันจะมีลักษณะเป็นเส้นยืดแบบนี้ค่ะ ไม่เหลวหรือข้นเกินไปพอดีพอดีนะคะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าทกโทลีนั้นสุกแล้ว เราให้เราสังเกตดูสีของทกโทลีนะคะ จากสีขาวขุ่นก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะแล้วปล่อยให้เย็น จากนั้นก็ใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆนำไปทำอาหารได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ทัพพีเกลี่ยให้หน้า ของทกโทลีเรียบนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็จะแข็งนะคะ ถ้าอากาศเย็น ถ้าไม่แข็งมันจะตัดไม่ได้ค่ะ อันนี้คือวิธีในการเก็บใบ หัวไชเท้าไว้ทำอาหารนะคะ ที่ เขาเรียกว่าซีเลกีนั่นแหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ได้นำเสนออาหารเกาหลีแบบดั้งเดิมมาฝาก เป็นอย่างไรบ้างคะคลิปการทำอาหารเกาหลี ดูแล้วอยากจะทานบ้างไหมคะ เพราะว่าดูสีสันนี้ไม่สวยแต่ว่าอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารสูงค่ะ ก่อนจากกันขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ
ก็ให้ไว้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันก็แห้งเอง
먹지 않아. 그냥 해달래.
아,
얼마나 먹어. 나무 숟가락.
긁어보자. 네 숟갈로 긁어 먹어. 아까우니까.